ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างจะมาแนะนำตีนผี2ชิ้นนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวแรกเป็นตีนผีล้อใหญ่ที่เป็นล้อเหล็กแบบนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นตีนผีล้อเหมือนกันนะครับ แต่เป็นล้อริบบิ้นนะครับ ตีนผีล้อใหญ่เหล็กแบบนี้จะเหมาะกับผ้าที่ไม่ยืดถึงผ้าแข็งนะครับเพื่อนๆ ทำไมต้องใช้ตีนผีพวกนี้ก็เพื่อที่เราเย็บผ้ายาวๆแบบผ้าม่านอะไรพวกนี้นะครับ การเย็บยาวๆอาจจะทำให้ตีนผีไล่ผ้าและผ้าไม่เท่ากันนะครับ ส่วนผ้าที่ยืดมากๆแบบนี้นะครับ เราใช้ตีนผีล้อแบบริบบิ้นนะครับ ซึ่งจะทำให้ผ้าไม่ยืดย้วยนะครับ แล้วก็ผ้าจะเท่ากันตลอดแนวนะครับ ผ้าตีนผีแบบริบบิ้นแบบนี้จะใช้ง่ายกับผ้าที่ยืดนะครับ เราจะแบ่งประเภทกันแบบนี้นะครับ ครับ สามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการนะครับ ตีนผีล้อใหญ่ที่เป็นล้อเหล็กนะครับ จะไม่สามารถ นำมาใช้กับผ้ายืดได้นะครับ อาจจะทำให้ผ้ายืดย้วยนะครับ ย้วยแล้วไม่สวยงามนะครับ เราจะแบ่งประเภทแบบนี้นะครับ